จะเป็นสีเหลืองๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทองแดงเนี่ยเขาผสมกับสังกะสีถึงออกมาสี ออกมาสีเหลืองนะ เผื่อเจอนะฮะแล้วถ้าไอ้เจอไอ้ขาวๆอ่ะนะไอ้ขาวๆแบบขอบคุณมากครับคุณรัฐ ถ้าเจอไอ้แบบขาวๆนะไอ้ขาวๆที่เขาเอามาอะไรอ่ะไอ้นิกเกิลหรืออะไรวะเนี่ยไอ้นั่นวางได้วางเลยถ้าเป็นสีขาวนะ จำไว้เลยออกไซด์เขาเนี่ยจะออกสีเหลืองๆนะ เข้าใจนะ ดูเลยหลวงปู่ทวด เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีพ.ศ. 2508เป็นยังไงเอ่ย โลหะต้องเป็นยังไงพี่เพื่อน จำไว้เลยไม่ว่าจะเป็นอัปปาก้านะอัปปาก้าหรือนิกเกิลโลหะต้องเป็นหล่อเท่านั้น เพราะมันปั๊มไม่ได้ปั๊มมันแตกนะฮะรีดแผ่นไปได้นะ ถ้าเชื่อเขาก็เก็บตามเขาไปนะนี่ดูเลยเห็นไหม ปึ๊บพระครูวิสัยโสพลหลวงพ่อทิมนะงานเลื่อนสมณศักดิ์ผมก็มีเหรียญเดียวนี่แหละพี่เพื่อนเห็นไหม0808พี่เพื่อนจำนี้ไว้นะ จำออกไซด์จำออกไซด์ผมเน้นเรื่องออกไซด์เลยนะ จำเรื่องออกไซด์ให้ดีออกไซด์เขาจะออกมาสีเหลืองสนิมเขาอะจะออกฟูๆขึ้นมาออกเป็นสีเหลืองละเลื่อนะจะออกมาสีเหลืองละเลื่อนะแต่ถ้าไอ้ขาวๆอะไอ้ขาวๆฟิ้งฟิ้งเนี่ย โดนแล้วแหละนะไอ้เรื่องขอบไม่ต้องไปสนใจนะเอาแบบนั้นเลยดูออกไซด์เพราะว่าก็เหมือนร่างกายเราอะ ขับเหงื่อออกมาแล้วแหละเพื่อนๆเราก็จะเห็นคุณเกลือทันทีว่าเป็นยังไงนะเอาแบบนั้นเลย การที่เราไม่เล่นพระที่มีธรรมชาติหรือศึกษาให้ดีว่า mix design คำว่า mix design น่ะคืออัตราส่วนผสมของโลหะ สวัสดีนะน้องรัฐก็คือเราสังเกตอย่างหนึ่งคือ อัตราส่วนผสมเนี่ยนะฮะเราต้องจำให้ได้ก่อนแล้วโรงเหล็กสร้างปีพศอะไรนะ โลหะผสมของเหรียญมีอะไรบ้างศึกษาให้หมดไม่ใช่ว่าเขามาเอาอย่างเงี้ย ล้านหนึ่ง500,000 200,000ใครมีแบบนี้นะ จึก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 นั่นนะไอ้เก๋เลยพอแล้วไหมผมโดนมาก่อนอีกนะผมถึงรู้หมดนะฮะ เห็นไหมเนี่ย รอได้สวยนะ สังเกตเลยนะถ้าขาวๆนะอย่าไปเล่น บอกได้เลยนะหรือถ้าขาวแล้วเขาเป็นฝ้าขึ้นมาเนี่ยฝ้าออกเหลืองๆนะ ไม่ใช่กระไหลนะอันนี้เขาเรียกออกไซด์หรือสนิมนะจำไว้นะครับคุณ FC